เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ถ้าช่วงนี้ทำอะไรหลายอย่างแล้วมีวี่แววว่าคุณจะหาเงินได้ ให้ทำไปเลย เรื่องของการงานช่วงนี้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี งานที่คุณทำอยู่ยุ่งยากกลับมาดีอีกครั้ง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีเกณฑ์ที่จะคบหาไปในระยะยาว ส่วนคนโสดความรักของคุณลงตัวจะได้ลงเอยกับใครสักคนก็คราวนี้แหละสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณทำงานประจำทำรายได้คุณเป็นอย่างดีทำให้มีเงินเป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงานอะไรช่วงนี้ก็ต้องคิดมากมาย มีภาระหนักเข้ามาให้คุณจัดการ ถึงแม้คุณจะเรื่องเยอะแค่ไหน ขอให้คุณจำเอาไว้เลยว่า คุณทำได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีดำเนินไปได้ด้วยดี แต่บางครั้งอาจจะขัดแย้งกันบ้าง ส่วนคนโสดคิดเรื่องงานก่อน เรื่องความรักเอาไว้ทีหลังสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารตอนนี้ความรู้สึกของคุณ คุณต้องสู้และทำตัวแบบ สบายๆจะทำให้คุณมีแรงกายแรงใจที่จะหาเงินได้ เรื่องของการงานช่วงนี้งานของคุณยังคืบหน้าไปได้ เร็ววันนี้ก็จะมีคนเข้ามาช่วยคุณแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ตอนนี้รักกันมากแค่ไหน คุณก็ช่วยเกื้อกูลให้กันเสมอ คนโสดจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคุณจะรู้สึกดีมากเป็นพิเศษทำให้คุณมีรายได้เข้ามามากมาย เรื่องของการงานช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีไอเดียบรรเจิดจะทำอะไรตอนนี้เข้าตาผู้ใหญ่หมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณดี ส่วนคนโสดอีกไม่นานคุณจะได้พบรักแท้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินถ้าคุณอยากเก็บเงิน ขอให้เก็บเงินให้ได้เพราะมีรายได้เข้ามาเยอะแยะมากพอสมควร เรื่องของการงานมีหลายเรื่องที่เข้ามาให้คุณจัดการทำเอาคุณปวดหัวไม่ใช่เล่นเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันเหมือนเดิม ชีวิตของคุณไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดจะโสดอีกกี่ครั้งก็โสดไป เพราะจะไม่มีใครเข้ามาเลยในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณไม่นิ่ง เพราะมีวี่แววว่าคุณจะจับจ่ายใช้สอย เต็มไปหมดเรื่องของการงานเหนื่อยล้าอ่อนแรง ถอยไม่ได้แล้วต้องสู้ต่อไป ถึงจะพบกับความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เคียงบ่าเคียงไหล่กันทุกเวลา ส่วนคนโสดดวงความรักของคุณกำลังเปิด ตอนนี้จะมีคนผ่านเข้ามาและผ่านไป สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณโดดเด่นมาก มีรายรับรายจ่ายเข้ามามากมายพอสมควร เรื่องของการงานสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ คุณจะต้องพัฒนาและก้าวหน้าต่อไปในอนาคต งานของคุณจะราบรื่นตามที่คุณคิดหวังไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาอะไร เพียงบางครั้งไม่ค่อยเข้าใจกันแค่เท่านั้น ส่วนคนโสดสถานการณ์เงียบๆไม่มีใครเข้ามาสนใจเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ